เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง FAIR TECH นะครับ วันนี้อยู่ในเกม MotoGP ยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเป็นนักแข่ง Joan Mir นะครับ ที่สนาม mugello ประเทศอิตาลีนะครับ วันนี้ก็มาลองรถของซูซูกิกันหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเริ่มเล่นดูนะครับ ออกข้างแจ็คมิลเลอร์นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีประเด็นกันอีกหรือเปล่านะครับ
Not long to go now until the Italian Grand
โอเค ไป ก็ช่วงนี้อาจจะมีหลุดมีล้มบ้างนะครับ อยู่ในช่วงซ้อมนะครับ สำหรับใครที่เล่นอยู่ก็น่าจะรู้ดีนะครับ ว่ามันเล่นยากกว่าภาคที่แล้วขนาดไหนนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าคนไม่มีประสบการณ์จากภาค ยี่สิบ หรือภาค สิบเก้า นี่นับว่า เล่นยากเลยนะครับ วิญญาเลสออกดีนะครับ อันนี้เกมถือว่าแบบทำไม่สมจริงแล้วนะ <laughs> วิญญาเลสออกดีขนาดนี้นะครับ แล้วติด track limit ฮะโดนเตือนหนึ่งครั้ง โอเค ใส่เป็น soft ๆอะไม่รู้ว่าจะอยู่ได้กี่รอบ ควอตาโลนะครับ ไปช้าๆแล้วกันนะวันนี้ ที่นี้ผมไม่ถนัดจริงๆนะครับ มันมีโค้งลงเนินหลายที่มากแล้วโค้งลงเนินมันเบรกไม่ค่อยอยู่เลย อ่า ใครแซงแซงไปฮะ ไม่รีบ <laughs> เราเอาเท่าที่เราไหวฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่มี setup รถนะครับ วิ่งเป็นเดิมๆนะครับ ตั้งค่าแบบนิดหน่อยนะครับ ยังไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวรอแบบมีคนวิจัย setup ออกมาก่อนนะครับ มีคนมาขอผมนะครับ ผมเองก็ต้องบอกว่าผมก็อยู่แผนกตามเหมือนกันนะ อันนี้โค้ง สิบสอง นะครับ จะเป็นโค้งที่มี จุด long lap penalty นะครับสำหรับคนที่โดนทำโทษเนาะ เนี่ยบางทีมันก็ไม่ติดนะฮะ ถือว่าจงใจรัดเลยนะ แต่ไม่ติดเฉยเลยเมื่อกี้ บางทีก็งงนะครับกับเกม <laughs> แล้ววิญญาเลสยืดมากอะ่ะ ปกติจะร้อนช้านะครับ ไล่ดูดควอตาโลฮะ โค้งแรกนะครับ โค้งแรกที่นี่กว้างมากครับ mugello จะไม่ค่อยมีโค้งที่แบบหักศอกมากนะครับ จะมี chicane นะครับที่แบบสามารถต่อเนื่องได้นะครับ ถ้าใครพลิ้วนี่ก็ ถือว่าแบบเร็วเลยนะครับ ส่วนมากเป็นโค้งยาวๆนะครับ เนี่ยโค้งนี้ครับโค้งนี้ผมเบาเดือนะครับ โค้งนี้นี่แบบชอบสไลด์ออกไปตรง นอก track นะฮะ ฮอเก้มาตินก็ตอนนี้เจ็บหนักอยู่นะครับกำลังพักรักษาตัวอยู่นะครับ ที่ สเปนนะครับสนามเยเลสนี่ลงไม่ได้แน่นอนนะครับ ทางดูคติเองก็มาบอกว่า จะมีนักแข่งมาแทนนะครับสำหรับมาตินที่ลงแข่งไม่ได้ก็คือติโต้ลาบัตนะครับที่ retire ไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ลาบัตเองก็ไม่รู้ว่ามาแล้วจะ ผลงานดีขนาดไหนนะครับ ลาบัตเองตอนที่เขาก่อนที่เขาจะ retire เนี่ยเขาขี่อยู่กับเอเวนเทียนะครับ แต่ตอนที่มาแทนมาตินนี้มาแทนในทีมพาแม็กนะครับซึ่งรถดีกว่าเนาะก็อาจจะผลงานดีขึ้นนะครับโหแล้วมันลื่นอะไรเนี่ย ล้อปิ้นออกไปเลยนะครับ โหใจหายแวบเลย ก็ต้องรอดูนะครับติโต้ระบาดในทีมพาแม็กเนาะ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นงานของ มิเชลเพโลนะครับ ที่เขา ทดสอบอยู่กับ ดูคติเนาะเป็นนักขับทดสอบของดูคตินะครับเพราะว่าในปีที่แล้วเนี่ยที่ บัญญาย่าขาหักนะครับก็มาแทนอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับ นักขับทดสอบของดูคติกับ Honda นี่ทำงานบ่อยมากอะสเตฟานบัตเดิลนะฮะ มิเชลเปโลนะครับ อภิเลอีกค่ายหนึ่งครับซอเดอรีนะครับปีนี้ก็มาขับเป็นนักแข่งตัวจริงเลยนะครับว่าหาคนลงไม่ได้นะครับ สำหรับค่ายที่ไม่ยอมส่งนักขับทดสอบลงเลยก็น่าจะเป็น <laughs> ยามาฮ่านะฮะ กี่คนกี่คนก็ออกนะครับ โยนาสโฟกเกอร์ฮอเก้โรเอนโซอะไรเงี้ยนะครับ มี wild card แต่ไม่ให้ลงนะ คัตโลปีนี้ก็ไม่รู้ว่าลงหรือเปล่านะครับ พอพูดถึงเรื่อง wild card แล้วนะครับก็ มีค่ายที่ออกมา บอกนะครับว่าจะให้นักแข่ง wild card เนี่ยลง สนามไหนนะครับก็คือ เค ที เอ็ม นะครับจะส่งเปโรซ่าเนี่ยไปลงเก็บคะแนนด้วยที่ น่าจะเป็น บาร์เซโลนานะครับที่สนามคาตาลัน และวินเยเลสมาแล้ว โหคืนเร็วเหมือนกันนะวินเยเลส อ่า ได้อยู่ได้อยู่ อย่าล้มอย่าล้มของสุดท้าย โหเผลอไว้เพิ่มคันเร่งฮะ มือลั่นไป ขออนุญาตรีวายนะครับ มือลั่นไปโดนคันเร่งเฉยเลยนะครับยกแล้ว โหแล้วบานอีกฮะ มาลองทางตรงกันฮะ ดูดยามาฮ่าหน่อย เอาเบียดกันเองฮะยามาฮ่า โอ้โหตามวินเยเลสฮะ ดันเลยฮะ แหวกกลางครับ <laughs> โคตรเท่อะ โหแหวกกลางยามาฮ่านะครับ ตำตูดวินเยเลสไวโรยวายเลยฮะ โอเค ช่วงนี้กำลังฝึกนะครับอาจจะช้าหน่อยแต่ว่าก็ มันได้เท่านี้เนาะเออ เรื่อยๆครับ ก็ยังหนีไม่พ้นนะ โค้งหกอะโค้งหกเน้นปิดด้วย เพราะโค้งหกนี่เราช้ามากนะครับ เอเปกภาคนี้ก็กลับมาสูงอีกแล้วนะครับ ภาคที่แล้วนี่รูดได้นะครับภาคนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ มันจะมีบางจุดที่อาจจะ หนานะครับ บางจุดที่อาจจะตื้นนะก็ต้องจำนะครับว่าตรงไหนขึ้นได้ตรงไหนไม่ควรขึ้นเนาะ แต่ว่าผมนี่ไม่ใช่สายเอเปกอยู่แล้วนะ กี่ภาคกี่ภาคก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับ โอ้โห หลุดไปลองแลบฮะ <laughs> ลองเข้าลองแลบดู โอ้โห รถพลิกฮะ โอ้รถพังเลยไหมเนี่ย รถพังเลยไหมเนี่ย รีวายรีวายรีวายโหรีวายไม่ได้ด้วยฮะโอ้พอมันลุกแล้วมันรีวายไม่ได้นะ โอ้ไม่เป็นไรฮะ โหนำมาตั้งนานนะครับ รถพังไหมเฮ้ยไม่พังไม่พังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเค โหนำมาไกลอยู่นะ ถึงรอบที่สี่ พอแล้วฮะวันนี้ก็ ไม่ตามแล้วฮะ ไหนๆก็หลุดมาคนเดียวก็ยกล้อเล่นหน่อยนะครับ ภาคนี้มันกลับมายกล้อแบบเดิมได้แล้วนะก็คือแบบยกค้างอย่างเงี้ยได้เลยนะครับเหมือนภาคสิบเก้านะครับ ถ้าเกิดว่าภาคที่สิบเนี่ยมันต้องยกเลี้ยงซึ่งมันทำยากมากฮะ เนี่ยยกเหมือนไลท์ยกเหมือน MotoGP ภาคเก่าๆนะฮะ เนี่ย mugello เดี๋ยวผมจะลองแบบ ยกดูนะฮะ เนี่ยยกค้างได้เลยนะครับ สำหรับจอยก็ดึงอนาล็อกลงนะครับ สำหรับ คีย์บอร์ดนี่น่าจะเป็นปุ่ม control หรือเปล่านะครับไม่มั่นใจนะไม่ได้บนคีย์บอร์ดนานละ เนี่ยฮะ ยกอย่างยาวอ่ะเกียร์สามนะครับวิ่งสองร้อยนะครับ ภาคที่แล้วทำไม่ได้นะครับภาคที่แล้วดึงแล้วหงายอย่างเดียวนะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองปรับ anti-wheelie หน่อยนะครับ โหเสียดายมากฮะล้มแล้วรีวายไม่ได้ ลองยกหน่อยนะครับ เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนวันนี้ <laughs> ยกล้อดีกว่านะครับ เสียดายนะครับ อุตส่าห์นำวินเยเลสได้ อ่ายกล้อครับ ยกล้อ ของหกมันเข้ายากนักใช่ไหม สไลด์เข้าไป อืม ตอนซ้อมนี่ทุกรอบอะโค้งหก วิ่งกลับไปเอารถใหม่ โอ้ ไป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  หมวกสวยนะครับ หมวกปีที่แล้วสวยมาก อันนี้มันเป็นชุดปีที่แล้วเลยนะครับ ทั้งหมวกทั้ง อ่า ชุดแข่งนะครับ เดี๋ยวน่าจะมีอัปเดตเข้ามาอีกนะครับ ถ้ามือไม่ได้กำอยู่ที่แฮนด์นั้นอะ เมื่อกี้ <laughs> ยกล้อครับ ยกล้อ รอบที่ห้านะครับ แต่ไม่สนละ ยกล้อเลยดีกว่า รับแท็กฮะ <laughs> โอ้โห ไม่ต้องเล่นแล้วฮะ เอ็ม เอ็กซ์ จี พี เอาโดน long lap penalty นะฮะ เอาโดนก็โดนดิ ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วนะครับ ลองเข้าดูหน่อยดิ เข้าเบาๆเดี๋ยวเดี๋ยวหลุด อ่า ลองเข้าดู แต่ว่าเมื่อกี้มันลัดมาไกลนะครับ เลยให้เราเข้า long lap เลย อ่า เรียบร้อยนะครับ โห ผมเพิ่งเข้ารอบแรกนะ เนี่ยเห็นไหม achievement มันขึ้น เอ๊ะ ของสุดท้ายนะครับ อุ้ย ลื่น ยกล้อฮะ ไปฮะ สองร้อยกว่าฮะ น่าได้อยู่ เข้าเกียร์สาม น่าจะเกียร์สามนะครับ น่าจะสุดละ เกียร์สี่ไม่รู้ตกหรือเปล่า เกียร์สี่ไม่ตกครับ แต่อื้อ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ล่วงหน่อย ล่วงหน่อยนึง น่าจะเกียร์สามนะ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่เกียร์สามนะครับ ยกล้อก็ประมาณนี้ น่าจะอยู่ที่เซตด้วยนะ ลัดสนามหน่อยลัดสนามหน่อยครับ เอ็ม เอ็กซ์ จี พี หน่อย โห ติดมาสามขีดเลยนะ อ๋อ มันอยู่ที่ว่าเราติดมากติดน้อยนะครับ มันเป็นระดับเนาะ คือเราลงทีเดียวอาจจะสามขีดเลยอะไรก็ได้อะไรเงี้ยเนาะ ถ้าเกิดว่าเรารัดเยอะ เรารัดเยอะก็สามขีดสองขีดแล้วแต่ว่าเรารัดเยอะขนาดไหนนะครับ โอ้โห ล้อลอย ล้อลอย <laughs> ปิด anti-wheelie ไว้ลืม เพราะว่าเอาไว้ยกล้อนะ เออ อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกเลยคือแบบเวลาไปเอารถเนี่ย อย่ารีบ อ่า เขาเรียกว่ายังไงนะ อย่ารีบแบบเปิดคันเร่งมากนะครับ เพราะว่า กรวดภาคนี้มันค่อนข้างที่จะ อ่า เรียกว่ายังไงอ่ะ คือมันหนา พอเราเปิดคันเร่งแรงๆแล้วแบบมันฟรีทิ้งอาจจะแบบปัดได้นะครับ ต้องค่อยๆออกนะครับ เนี่ยค่อยๆออกครับ อย่าไปแบบเร็วมากนะครับ เร็วมากแล้วมันจะ ล้มนะครับ เอ้า แล้วผมล้มได้ไงอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้ผมยังไม่ล้มเลย อยู่ภาพมันก็ตัดเองนะครับ อะไรวะ <laughs> วันนี้จะแข่งจบไหมเนี่ย ยังไม่พังเลย รถถึกจริงฮะ อ่ะ ยกฮะ ไป เมื่อกี้ผมยังไม่ล้มเลยนะ ภาพมันตัดก่อนนะ งงมากเลย โอ้ย ปิด เปิดแอนตี้วิลลี่หน่อย เลี้ยวไม่เข้าแล้ว รีบไปเข้าเส้นชัยเดี๋ยวฮะ วันนี้ผิดแผนมากอะ แต่ว่าได้สนุกอยู่ฮะ ก็ ภาคนี้ยกล้อมันนะ <laughs> ยกล้อก็เหมือนภาคเดิมแล้ว เหมือนภาคสิบเก้าแล้ว เออ ยกหน่อยฮะ ยก อืม โดนลองแลบปะวะ อ่ะ เข้าหน่อยก็ได้ เข้าเข้าเข้า โอ้หล้ม หลุดลองแลบฮะ ชิเคนนะครับ ดักความเร็วหน่อยตรงนี้ มันไม่เชิงเป็นแบบชิเคนเนี่ยครับ แต่มันก็คล้ายๆนะครับ โอ้โห หลุด ยกล้อเข้าเส้นครับ ตอนยกต้องเกียร์สองเกียร์หนึ่งนะครับ แล้วยกเสร็จก็ค่อยต่อเกียร์สาม เกียร์สี่ครับ เรียบร้อย ใส่หัวเลยฮะ
While the riders enjoy the acclaim of the fans on their victory lap, let's take a look at the final ranking of today's race.
โอเคครับ สองรอบสุดท้าย ได้สนุกนะครับ คนที่ชนะ ไปเป็น คอเก้มาตินนะฮะ วันนี้ก็ไม่มีฉากรับถ้วยแน่นอนนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวฝากเพียงเท่านี้เลยกันนะครับ สำหรับเกมนี้เนาะก็พยายามที่จะฝึกอยู่นะครับ มันเล่นยากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ขอไว้ก่อนเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว